สะแกงามจิตรเมืองนนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เกือบเดือนนะครับผม
ซ้อมอยู่ที่
จิตรเมืองนนท์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
ก็มีเพชรนรินทร์หลายคนครับก็เพชรสยาม
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ย่าง21ครับ
เราสูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ55
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็บู๊ดุดันครับตอน
แล้ววันนี้เราเจอกับยอดกล้า
ครับผม
ไม่เคยเจอกันมาเลย
ไม่เคยครับ
นี่เป็นไฟต์แรก
ครับ
และได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ก็เห็นเขาก็ต่อยมวยฝีมือซ้ายแข้งซ้ายครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็3 ยกเรื่อยๆครับไม่เร่ง
ก็คือดูก่อนใช่ไหมค่อยๆไปเรื่อย
ครับ ครับ
แล้วเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
และอย่างก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่
บุรีนา
บุรีนาวันนั้นเจอใครนะ
เพชรสาธิตครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกยก2ครับ
อ๋อชนะน็อกเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
110เหมือนกันครับ
แล้ววันนี้ก็ 110วันนี้เลยอย่างเมื่อกี้เข้าไปสอบน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
110 ครับผม ก็สบายสบายครับ
มาเกินหรือมาขาด
เกินจุด3นิดหน่อย
อ๋อเกินจุด3เหมือนก็เดี๋ยวเดินไปเดินมานี่ผ่านแล้ว
ครับผม
ไฟนี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
ประมาณ3 โลครับ
3 โลเราต่อยมวยมารวมทั้งหมดเลยกี่ไฟแล้วครับประมาณ
ประมาณ100 กว่าไฟต์ได้
100 กว่าไฟแล้วเนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เพชรบูรณ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องทางบ้านเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ทีมงานจิตรเมืองนนท์ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้ช่องทรูคู่ที่ 3บอกเปิดดูได้เลยสนุกแน่นอน
ครับผม ครับ ครับผม
ขาของมาน้องชายครับ